เลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กวันนี้คือถ่ายทำโปสเตอร์เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะก็เปิดกองนะคะต้อนรับพี่ๆในการถ่ายทำโปสเตอร์เรื่องพิษรักก็ทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะตามธีมนะคะตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้น้องๆออกมาแบบว่าดูเป็นคู่คุณหมอที่ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งน่ารักตามคอนเซ็ปต์หน้าปก
เป็นไงอันนี้เราว่าจัดแบบว่าธีมเป็นกุหลาบสีชมพูมาเลย
คือก็คือความรักอะเนาะพิษรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นแบบยูริซีรีส์ยูริเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันจะต้องมีความหวานละมุนของเด็กผู้หญิงก็เป็นการผสมผสานสองอย่างและอีกอันก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ถ้าเราจะเห็นแบบว่าในปกนิยายเนี่ยจริงๆปกนิยายจะมีหลากหลายรูปแบบอันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเซ็ปต์หนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะค่ะแล้วตอนเนี้ยถ่ายทำถึงไหนแล้ว
ได้ทำมา
ตอนนี้นะคะการถ่ายทำนะคะซีรีส์เรื่องพิษรักนะคะก็ไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะก็อยู่ในกระบวนการถ่ายทำแล้วก็รอเวลาในการทั้งตัดต่อ editing หาแบบทุกอย่างลงให้ลงตัวแล้ว complete เนี่ยก็ใช้เวลาอีกนิดหน่อยค่ะ
ได้ได้เยอะแล้วเหมือนกันเนาะ
ก็ก็ก็พอสมควรค่ะ
อืมถูกใจไหมคะถามกัน
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าพี่ติ๊กไปคุมหน้ากองเองแบบว่าเป็นไงคะถูกแบบแต่ละคนแบบว่าเล่นได้ตรงใจที่เราต้องการไหมคะ
อุ้ยเขาเก่งเดี๋ยวนี้เขาเก่งเดี๋ยวนี้เราแค่เสิร์ฟอย่างเดียวเป็นชีเสิร์ฟ
อืม อ่า
ชีเสิร์ฟชีเคว้งคว้างอยู่คนเดียวนอกนั้นเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เสิร์ฟขนม
เสิร์ฟขนม
อ่า
<laughs> นอกนั้นก็จะปล่อยให้เขาเพราะว่าเขาจะมีทั้ง acting coach จะมีทั้งผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยช่วยในการดูแล
อืม
คาแรคเตอร์ของเขาแต่ละคนซึ่งเขาก็ตอนเนี้ยเขาแบบลงตัวลงล็อกแล้วว่าคาแรคเตอร์เขาแบบเขาเดินมาสายไหนเขาทำแบบยังไงอะไรเงี้ยน้องๆค่อนข้างจะเรียนรู้กันเร็วแล้วก็
อืม อืม
get เร็วแล้วก็ทำออกมาได้ดีดีดีเกินคาดด้วยค่ะ
อืม อืม อ่ะเอามาที่น้องๆแต่ละแต่ละคู่ว่าเป็นไงจินนี่-เจน่าคะพอแบบวันที่เราเปิดกองจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
อ่ะ
หมายถึงกองอะไรอะคะ
ไม่ใช่
<laughs> วันนี้เราถามซีรีส์แล้วเป็นยังไงบ้าง
เปิดถ่ายทำที่ถ่ายทำไปแล้ว
วันวันนี้ก็นอนเยอะแล้วนะลูกนะ
ที่ถ่ายทำไปแล้วเออเป็นไง
บางวัน
ตอนแรกตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็แบบยังนึกภาพไม่ออกค่ะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอหลายๆคิวก็เริ่มจับจุดได้ว่าโอเค
อืม
continue คืออะไรอะไรเงี้ยแบบเรียนรู้หลายอย่างมาก
Continue
เขาเขาจะไม่รู้
ตอน ใช่ค่ะเพิ่งรู้ว่าการถ่ายละครหรือว่าถ่ายซีรีส์เนี่ยผมนี่ก็คือเราต้องจำให้ได้ว่าเราทำอะไรบ้าง
คือตอน
ซึ่งอันนี้เป็นความรู้ใหม่ๆอ่ะยิ่งเรามีกล้องเยอะแค่ไหนอ่ะนั่นคือจำนวนที่เราต้องถ่าย
เออ
เพราะว่ามันมีแคบกับกว้างใช่ป่ะเราต้องแบบทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่
เหมือนนางเก็บกดเลยนะ <laughs> คือตอนแรกบอกว่าให้ลูกเล่นเป็นตัวเองก่อนซิว่าเป็นยังไง นางก็ใส่เต็มแต่เก็บ detail ไม่ได้บอกว่าหลังๆเริ่มแบบคอน control แบบว่าการ movement ของตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะจำไม่ได้ละยังไงดี
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาก็เก่งเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วก็จำ continue จำทุกอย่างได้ค่ะแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยอะไรยังไง edit ตรงไหนเขาเริ่มเรียนรู้ของการทำงานแล้วค่ะน้องเล็ก
อ่ะนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็แรกๆก็เหมือนน้องแหละค่ะ ก็มีตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังๆก็เริ่มชินแล้ว
อืม
รู้สึกว่าการทำงานในกองอะค่ะ ถ้าสมาธิเราดีเราโฟกัสอยู่กับบทเราอยู่กับคนตรงหน้า มันจะผ่านไปด้วยดี มันต้องมีสมาธิมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งก่อกวนหลายอย่าง อย่างเช่น ฉากที่พูดได้ไหมอะหนูใส่ชุดแต่งงาน พูดได้ไหมอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ เอาเป็นว่าฉากฉากที่ใส่ชุดใหญ่
ไม่ได้
ไปตัดออกนะคะ
มีมี
ฉากที่ใส่ชุดใหญ่ๆ กระโปรงยาวๆค่ะ
ซีนยากๆซีนยาก
หนูเดินเดินเดิน โอ้โห
เออ
พี่ข้างหลังอ่ะเหยียบเหยียบเหยียบผ้าคลุมหนู
อ๋อมันจะมีแบบว่าไม่ไม่ไม่บอกโอ้โห
มันล้างหัวหนูหนูเออเออ
นี่ขนาดลูกไม่พูดนะเนี่ย
อย่างนี้ ใช่ แล้วแล้วแล้วไอ้นี่กั้นขำอยู่แต่หนูเห็นเขาไม่ขำเราก็ต้องเข้ากับเขาเป็นฉากจริงจังมันก็ต้องแบบไปไปโซะกัน เราก็แบบโอเคเขาไม่ขำเราก็ต้องไม่ขำแล้วก็ฮึบไปฮึบมาฮึบไปฮึบมาสรุปหลุด
เออ
สรุปก็หลุดอยู่ดี
ไม่ไหว
แต่ว่าใดๆก็คือสมาธิดีมากๆก็อย่างที่น้องบอกอะค่ะ แบบว่าเราก็ต้องจำ continue มันมีหลายอย่าง แล้วมันก็มีหลาย take เราก็ต้องเล่นให้เหมือนเดิมทุก take เนาะแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเก่งขึ้นเขา continue ได้แต่เจ้านี่เนี่ยคือมองหน้านิดนึงก็ขำเขาเป็นเด็กขี้ขำไงเป็นเด็กอารมณ์ดี เขา บางทีก็บอกว่าอุ้ยฉากรักอย่างเงี้ยไม่อยากเล่าเลยเดี๋ยวทำซิทำยังไงนะ
ไม่คือ
เออทำไงทำไง
คือเพิ่งคือเพิ่งค้นพบค่ะว่าคนเราอะถ้าเกิดมองหน้ากันแบบเนี้ย
เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำทำทำไม่ทำไงทำทำ
อ๋อ
ไม่คือถ้าเกิดเรามองหน้ากันอะ
อ่ะทำยังไง
เราเราจะ
อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยมีมนะคะ
เออ
เดี๋ยวจะปล่อยปล่อย
และ
เออปล่อยปล่อยเออ
มีมแต่ว่าต้องรอโปสเตอร์ออกก่อนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คนภายนอกเห็นใช่ไหมคะอ่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
พวกเรามา
และนางก็จะขี้ขำ
อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วก็หันมามองหน้ากัน
ใช่แต่ว่าสิ่ง
มีท่าหน้าผากชนอะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอะมันคือตาแบบอยู่อย่างเงี้ย
ไม่อะไรนิดนึงก็จะแบบว่าพี่ติ๊กคือเขาจะมา test กับเราตลอดว่าเนี่ยแล้วก็แล้วแบบมองงี้จะจะขำไหมจะอะไรไหมเขาจะมีความน่ารักเขาจะแบบว่า
ๆอ่า
เป็นคนเด็กขี้เล่น
อืม
บางทีก็ขำจนเครียดอะ
ขำอยู่
อ่ะมาถึงคู่นี้บ้างพี่มิวกับเรนเน่เป็นยังไงบ้างคะเปิดกองถ่ายทำแล้ว
ก็สนุกดีค่ะ มิวจะเดินเข้ากองแบบชิวๆนะคะ เป็นแบบว่าวิธีการจัดการตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองเครียด ก็นี่แหละชิลสนุกดีค่ะ
อืม
สนุกมาก
เรนเน่เป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็ มันเป็นเหมือนบรรยากาศบรรยากาศกองของเราก็คือดีมากๆ พี่ๆทีมงานทุกคนก็คือน่ารักมากๆ แล้วก็จะมีแบบ สักพักหนึ่งพี่ติ๊กก็จะมาแล้วพี่ติ๊กก็จะเอาขนมมาด้วยแล้วเราก็จะเอาขนมมาด้วยแล้วคนก็เอาขนมมาวางตรงกลางแล้วก็ต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นบรรยากาศที่แบบ homey มากๆแบบใช่น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนแบบ ทุกคนน่ารักทุกคนเป็นกันเองทุกคนชิลทุกคนแบบไม่เครียดแต่ทุกคนจริงจังในเวลาเดียวกันก็
อืม อืม
เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
คือในขณะที่หน้ากองจริงจัง ทางดิฉันผู้จัดก็จะชวนเด็กเล่น <laughs> ให้เขา relax คือแบบมีความรู้สึกว่า
ใช่
เอ้ยอย่าเครียดอย่าเครียดลูกอย่าเครียดอย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นความจริงจังที่ relax
relax
อ๋อก็ถ่ายฉากใหญ่ๆไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะใช่ไหม
ก็ก็พยายามเก็บให้ได้พอสมควรสำหรับแบบซีนซีนที่รู้สึกว่ามันเป็นซีนจุดขายซีนอารมณ์ซีนใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ก็เก็บไปบ้างพอสมควรแต่ก็ยังเหลืออยู่อีกค่ะ
เรียกได้ว่าเราก็คือน่าจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ถูกต้องไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ทุกอย่างดำเนินไปตาม plan ค่ะ
อืมเรียกได้ว่ากลางปีนี้เราได้ชมแน่นอน
ที่ที่เรา ก็ ตอนนี้คิดว่าทุกอย่างขบวนการต่างๆก็คืออันเนี้ยก็คือพยายาม ทำทุกอย่างตามตารางนะคะแต่ว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นการการที่จะถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเวลาอีกทีนึงแต่ว่า
อืม อืม
ค่อนข้างจะ complete ประมาณกลางปีนี้ก็คือทุกอย่างเสร็จสิ้น ในการทำงานเพื่อจะให้แบบว่า
อืม
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมน้องๆนะคะแล้วก็มาดูแบบว่า น้องๆเนี่ยเขาเล่นกันได้แบบ อยากจะอยากจะเอาแต่ละซีนมาให้ชมมากค่ะ
อืมพูดอีกทีสิคะว่าความสนุกของละครเรื่องนี้อยู่ตรงไหนบ้าง
จริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมันมี มันมีหลากหลายอรรถรสมันมีหลากหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง แต่แต่ละวันแต่ละ day แต่อะไรเงี้ยคือจะมี มีทั้งเรื่องราวของความรัก ความโรแมนติกความดราม่าความอบอุ่นความขี้เล่นความ comedy ของกลุ่มเพื่อนคือเรียกได้ว่ามันมีอรรถรสครบทุกรสค่ะ
มีครบทุกรส อืมคิดว่าแบบว่าคนดูน่าจะถูกใจเนาะ
น่าจะถูกใจเพราะว่าคือมันมันไม่ได้เป็น monotone เดียวกันมันไม่ใช่ dark เลยแล้วมันก็ไม่ใช่แบบโรแมนติกคือทุกอย่างเป็นการผสมผสานแต่ละซีนที่ทำให้ในการเล่าเรื่องของเราเนี่ยมันมี
อืม
monotone มันมีเรื่องราวที่เล่าแบบว่า ให้รู้สึกว่าติดตามขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้แบบราบรื่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมาเดาตอนท้ายได้ว่าคืออะไรยังไงค่ะ
อืม อืมเอาทุกคนฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
อ่ะสาวๆพี่ผู้พี่ใหญ่เขาจะนิ่งๆนิดนึงค่ะ
อืม
keep keep cool keep cool <laughs> แต่จริงๆไม่ keep cool
เสียสละให้น้องพูดค่ะ
อะไรไงคะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องพิษรักนะคะ Poisonous Love ด้วยนะคะ เป็นซีรีส์ที่ คิดว่าทุกคนต้องสนุกแล้วก็ลุ้นนั่งไม่ติดเก้าอี้นั่งไม่ติดเบาะแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกวันเหมือนที่พี่ติ๊กบอกนะคะ แต่ละมื้อแต่ละ day นะคะ
เพราะมันซิ่งมาก
หนึ่งวัน thousand situation นะคะ
ไม่ติด
นั่ง
<laughs>
บอกว่ามันซิ่ง
ไม่ได้จริงมาก
situation
มาก
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ ชอบนะคะ แล้วก็พวกเราก็ทุกคนเลยนะคะ ทั้งทางพี่ๆทีมงาน พี่ผู้กำกับ พี่ๆผู้จัดทุกคนก็คือแบบตั้งใจมาก ทีมนักแสดงตั้งใจมาก หวังว่าจะทำให้ทุกคนภูมิใจนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตาม pilot เร็วๆนี้ด้วยค่ะ
เอ้ย spoil เลยเหรอ
โอ้ย
กดดันกดดัน
เรา spoil หรือว่ากดดันพี่ติ๊ก
โอ้ยกดดัน
อ๋อไม่ไม่ไม่เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้
เร็วๆนี้มีแน่นอนค่ะ คือเราเราทำไว้แล้วเพียงแต่ว่าอยากจะเสิร์ฟพร้อมๆกันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการต่อเนื่อง
อ่า
พี่ติ๊กเขาอยากแปลภาษา
เราเรา เราอยากทำงานทุกอย่างให้มันแบบต่อเนื่อง continue ในการที่จะบอกว่า เอ้ย เรามีคอนเทนต์ที่จะลงเสิร์ฟเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราก็อ่านคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็คือเราพยายามตอบโจทย์ทุกคอมเมนต์ทุกกระแสที่คอมเมนต์เข้ามาว่าต้องการแบบไหน เราอยากเสิร์ฟให้อยู่แล้ว เราอ่านทุกคอมเมนต์ เราไม่เคยพลาดในการที่จะแบบว่าละทิ้งทุกตัวอักษรที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาว่าอยากได้อะไรต้องการอะไร เราพร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงแต่ว่าเรารอจังหวะและโอกาสเราเสิร์ฟกันแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าบอกทุกคนได้เลยว่าเร็วๆนี้จับตาดูให้ดี
ใช่ค่ะเร็วๆนี้จับตาดูให้ดีนะคะ เราก็ค่อยๆเริ่มยิง ไม่ว่าจะเป็นจับตา
จับตาไง
ไม่ใช่
อ่า
เห็นไหมความทะเลนเนี่ย
เออ
ก็คือเราจะเริ่มปล่อยทั้ง นะคะคอนเซปต์ของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์นะคะของน้องๆ ก็จะมีมาให้ดูกันเร็วๆนี้ในแล้วก็ในเรื่องราวของ pilot ที่ทุกคนแบบว่าถามบอกว่าอย่าหมกเม็ดอย่าแก้วมังกรอย่านู้นอย่านี้เราไม่เคยหมกเม็ดค่ะ เราอยากจะปล่อยพลังเราอยากปล่อยของมากเพียงแต่ว่าเรารอจังหวะ
เรากำลังเก็บไว้เป็นอัลบั้ม
ใช่ค่ะ เราพร้อมเราพร้อม
แล้วก็จะได้ปล่อยออกทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟตลอดเวลาค่ะ
อ่า งั้นให้จินนี่ฝากช่องทางการติดตามกับแฟนๆหน่อยสิ
ได้ค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ X ไอ จี TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook พิษรัก Poisonous Love ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ NorthStarEntertainment ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ